สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นแมวให้ดูกันนะคะ ว่าจะเล่นแมวดำเนาะ โอเคได้ห้องละ เจอหนูจีนด้วยนะเนี่ย แต่ไม่กลัวหรอกค่ะ เล่นเซิร์ฟจีนจนชินละ โอ้เจ้าทัฟฟี่มาจริงเหรอ ตบทีเดียวร่วงเลยนะคะ ถ้าเล่นแมวดำก็คงไปไม่รอดแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวจะหยิบทอมมาแทนละกัน จะได้ไม่โดนมันบูลลี่นะคะ แก้ทาง แก้ทาง เราต้องหยิบแก้ทางมัน เว้ย ใครทักมาเนี่ย หายไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ ฉันจะใช้ skill อมตะของฉันกันพวกหล่อนนะคะ พวกนางหนูจีนทั้งหลายแหล่ ไม่ได้แอ้มฉันหรอกค่ะ เฮ้อเฮเลย ยังไง โอเค ระหว่างรอโหลดก็จะมาบอกความสามารถทอมก่อนนะคะ ทอมเนี่ยเป็นตัว เขาเรียกว่า TRS เลยนะคะ เป็นตัวที่แบบ กันได้ทุกอย่างอะ skill มันอมตะ ไหนจะถือหนูไว้ในมือแล้วก็ตีได้อีก แล้วยิ่งถ้าเล่นถึงเวล10นะคะ มีกระทะไข่ดาวเนี่ย ตัวมันจะโหดมากเลยค่ะ โอเค ขอห้องนอนแล้วกันนะคะ เพราะคิดว่ามันน่าจะออกรูนี้ แล้วก็จะเฝ้าเค้ก EXP ก้อนนี้ไว้ด้วย นี่ไง เจอกันหน่อยหนูจีน หนูจีน อยู่ไหนกันวะ ไม่ควรเอาน้ำหอมปานะคะ ถ้าปาไม่โดนก็ลำบาก ถ้าคนไม่ชินการบังคับแบบทิศทาง ตรงกันข้ามอะค่ะ เหมือนจะมานะ โอเค ผลักให้ลงล่างแล้วกัน เพราะว่าด้านล่างมีสายพานของฟรีนะคะ เราจะได้ปามันได้ โดนด้วยนี่แม่นปะ ขิดไปเลยนะคะ หนูจีน โดบน้ำยาก่อนค่ะ วิเป็ดมาแจกของได้ยาตาแดงด้วยนะคะ นี่ น้ำยาตัวนี้ตีทีเดียวร่วงนะคะ ปาของทีเดียวก็ดับ เดี๋ยวดูนะคะ ถ้าโดนเนาะ ดับแน่ค่ะ ถ้าโดนนะ ตีเบ้าอีกแล้ว อ้าว ปิดประตูขังตัวเองแบบนี้ก็สวยสิคะ จะบื้อหรือเปล่าเอ่ย นั่งค่ะ นั่งเก้าอี้สวยๆไปเลยนะคะ ก่อนจะจับนั่งก็อย่าลืมกดอมตะให้ตัวเองก่อนนะคะ ไม่งั้นอีโจรสลัดมันจะโยนเหรียญใส่เรา แล้วหนูก็จะหลุดมือ มันก็จะช่วยเพื่อนได้ ใครยิงปืนใหญ่ไม่เป็นนะคะ อยู่ท้ายๆปืน ท้ายๆกระบอกมันเนาะ มันจะมีคำว่ายิงอะ แล้วก็กดยิงค่ะ แต่ของก็ต้องมีในนั้นด้วยสัก 2-3 ชิ้นนะคะ ไม่งั้นยิงไม่ได้ โอเค หนูเต็มเลย อันนี้ตั้งใจมาป่วนหรือว่า <laughs> มาทำอะไรกันเอ่ย ไม่ไปดันชีกันหรอ ล้มกันเป็นนาวเลยนะคะ เกลียดอีระเบิดเก้าอี้มากค่ะ ถ้าแมวโดนก็ขิดเหมือนกันนะคะ อ้าว เกลียดอีน้ำหอมมากเลย แต่ชินแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ระเบิดสามารถทำลายทิ้งได้นะคะ ไอ้ถังระเบิดมันเนี่ย ทำลายแป๊บเดียว เก้าอี้ก็ซ่อมได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ขอแค่กดอมตะไว้ก่อนนะคะ ลูกกอล์ฟก็ปาเด้งพื้นค่ะ เนี่ยมันปาเราหยิบปลาคืนนะคะ เดี๋ยวมันขิดเดี๋ยวดูนะคะ นี่ขิดไปเลยหนึ่ง อีเป็ดก็ยำคืนนะคะ เดี๋ยวมันลุกไหม ลุกทันไหม ไม่ทันเนอะ สวยค่ะ นั่งเก้าอี้ยาวๆเลยค่ะ ยังไง เกียมขิดนะคะ ถ้าหล่อนช่วยเพื่อนไม่ได้ โอเค เรามั่นใจแล้วว่าได้หนึ่งตัว พวกนี้มันไม่ดันชีกัน มันเป็นบ้ากันหรือเปล่าคะ งง อาจจะเป็นคนไทยใส่ชื่อจีนก็ได้เนาะ ใครจะไปรู้ อย่าหาทำนะคะ ยังไง จะช่วยเหรอ หล่อนช่วยได้แต่เพื่อนหล่อนก็ติดกับดักอะ เนี่ย เห็นเป้า อันนี้วางรีบผูกเก้าอี้ไปหน่อยนะคะ มันก็เลยรีคูลดาวน์ตีไม่ทัน เนี่ยค่ะ เห็นเหรียญไหมคะ ถ้ามันโยนมาปาเรา เราก็จะนอนเลย เราต้องกดอมตะก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะหยิบเหรียญออกมาเนาะ หรือว่าก่อนที่เราจะเอาไปผูกเก้าอี้นะคะ ทริคการเล่นง่ายๆ ถ้าเป็นแมวเที่ยง ถ้าเป็นทอมเที่ยงเวลไม่ถึง 10 นะคะ ก็อัพแค่ skill 1กับ passive นะคะ จะได้เล่นง่ายๆ โดนลูกกอล์ฟอีก ขว้างลูกกอล์ฟอย่างเดียวค่ะ ลูกกอล์ฟเต็มเลย ถ้าโดนก็คือขิดค่ะ สู่ขิดในวันที่ดือ ปลุกอียักษ์แล้วก็กดอมตะก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราไล่หนูในห้องนอนนะคะ ให้ทำแบบนี้เนาะ จะช่วยให้เราจับหนูง่ายขึ้นค่ะ จริงๆจะเล่นแมวดำนะ แต่หยิบโจรสลัดมากัน3ตัวอย่างเงี้ย ก็คงต้องเล่นทอมแล้วแหละ ไม่งั้นก็สู้ไม่ได้ไปไม่รอดแล้ว จะอ้วกมากใครจะชอบดูระแบบเนี้ย โจรสลัด3ตัวเนี่ย มันไม่ได้ตั้งใจเอามาเล่นแบบดันจีกันนะคะเนี่ย เอามาป่วนชัดๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีคลิปลง จริงๆจะเล่นหนูนะคะ แต่ว่าหาห้องนานแบบ7ชั่วโคตรค่ะ ก็คือไม่เล่นดีกว่า ทำคลิปแมวละกัน เก๋ๆ เผื่อใครไม่รู้นะคะ แจกันสีฟ้าเนี่ย เอาของใส่ได้นะคะ 3ชิ้นเนาะ เนี่ยเอาไดนาไมต์ เอาระเบิดประทะน้ำแข็งใส่ก็ได้ค่ะ เวลาปาก็คือมันจะระเบิดออกเลย แต่เราจะไม่ปาให้ดูนะคะ เพราะไม่มีหนูมาให้ปา เก็บไว้ใช้ค่ะ ยามฉุกเฉิน ก็คือเพื่อนไม่มาช่วยแล้วเนาะ ปล่อยตัวปล่อยใจเลยนะคะ มีใครอยากให้สอนเล่นตัวไหนบ้างคะ จะสอนเล่นในฉบับของตัวเอง เล่นแบบโบโบเบเบ เพื่อนคือไม่มาค่ะ ไซโยนาระนะคะ หนูจีน สู่ขิดในวันที่ดือ ตายในวันที่ดือค่ะ สำหรับการเล่นแมวง่ายๆ ก็เล่นแบบนี้ค่ะ ก็คือปาของให้แม่นตีต้องกะให้โดนนะคะ จะรู้ได้ไงว่าตีโดนไม่โดน เวลาเราอยู่ใกล้ตัวมันนะคะ มันจะมีแบบ ขาวๆจางๆค่ะ ว่ามันถึงระยะตีเราแล้วนะ อย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ชนะไปค่ะ โอเคก็ได้ MVP สวยๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ